วันนี้เสนอตอน โสสู้ การผ่าตัด สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสีสันภาษาจีนในซีซั่นที่ สาม ครับ ภาษาจีนเพื่ออุตสาหกรรมการบริการ และคำศัพท์ที่เราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้คือคำว่าโสสู้ แปลว่าการผ่าตัดครับ
วันนี้ขอเสนอคำว่า 手术 แปลว่าการผ่าตัดเป็นคำนาม ยกตัวอย่างวลีนะครับ จั่วเฟิงเซียง手术ผ่าตัดเสริมหน้าอก จั่วฟู่ปู้手术ผ่าตัดบริเวณท้อง 手术后的护理การดูแลหลังการผ่าตัด
หลังจากที่ได้ฟังเหล่าซือปอยกตัวอย่างคำศัพท์และก็วลีกันไปแล้วนะครับ เรามาดูวิธีการใช้งานในสถานการณ์จำลองกันครับ
做隆胸手术要多少钱？
三万九千块。
隆胸后有什么危害和后遗症吗？
有可能会出现感染和出血的危害。
คำศัพท์คำนี้นะครับยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับประโยคอื่นๆได้อีกในช่วงนำไปใช้ได้ประโยชน์ครับ
ยกตัวอย่างประโยคนะครับ ถ้าเราต้องการจะพูดว่าการฟื้นฟูรอยแผลหลังการผ่าตัดจำเป็นต้องใช้ระยะเวลา ในภาษาจีนจะพูดว่า手术后疤痕的恢复需要一段时间ฟังอีกครั้งนะครับ手术后疤痕的恢复需要一段时间และถ้าเราต้องการจะพูดว่าโดยทั่วไปผู้ป่วยจะรู้สึกเจ็บภายหลังการผ่าตัด ในภาษาจีนจะพูดว่า一般患者手术后会感觉到疼痛ฟังอีกครั้งนะครับ一般患者手术后会感觉到疼痛
ช่วงท้ายของรายการผมยังมีคำคมข้อคิดดีๆมาฝากกันครับ
一知半解的人多不谦虚，见多识广有本领的人一定谦虚คนที่รู้ครึ่งไม่รู้ครึ่งส่วนใหญ่ไม่อ่อนน้อม ส่วนคนที่มีความสามารถความรู้กว้างขวาง ย่อมอ่อนน้อมอย่างแน่นอน
ก่อนจบรายการอย่าลืมติดตามสถานการณ์จำลองที่เราให้ชมกันอีกครั้งเพื่อเป็นการทบทวนกันนะครับ แต่สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
做隆胸手术要多少钱？
三万九千块。
隆胸后有什么危害和后遗症吗？
有可能会出现感染和出血的危害。
เพราะมีเธอรู้ใจ เพราะมีเธอเข้าใจ ผ่านเรื่องราวมากมายไม่เคยหวั่น ขอแค่เรารู้ใจ ขอแค่เราเข้าใจ สิ่งใดๆไม่สำคัญเท่าฉัน มีเธอ